ช่วง Magical Inventions
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Magical Inventions นะคะเป็นช่วงที่เบสก็จะมาสอนทุกคนทำงานประดิษฐ์นั่นเองค่ะสำหรับ EP นี้นะคะเบสนำ Mind Mapping มาสอนแต่ว่า Mind Mapping เมื่อมาปรากฏในช่องเบสแล้วเนี่ยจะไม่ใช่ Mind Mapping ธรรมดานะคะจะเป็น Mind Mapping Sanrio นั่นเองนะคะตรงกับคอนเซปต์ของช่องเบสเลย เมื่อพูดถึงคำว่า Mind Mapping นะคะคงจะไม่มีใครไม่รู้จักเนาะหากว่าจะให้เบสแปลตรงๆตัวเนี่ยมันก็คือแผนผังความคิดนั่นเองนะคะทุกคนน่าจะรู้จักกันดีเพราะว่าอาจารย์ที่โรงเรียนเนี่ยมันจะสั่งให้เราทำนะทำ Mind Mapping หัวข้อนี้หัวข้อนี้นะคะจริงๆตัวนี้เนี่ยมีข้อดีมากๆเลยนะคะแทนที่เราจะจำอะไรที่เป็นเหมือนกับเป็นลักษณะของหนังสือเรียนแบบน่าเบื่อง่วงนอนมากๆพอมาทำเป็น Mind Mapping แล้วเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยน่าจำน่าอ่านมากขึ้นเลยนะคะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะว่ามีอุปกรณ์อะไรในการทำ Mind Mapping ใน EP นี้กันบ้างค่ะ อุปกรณ์นะคะง่ายๆใกล้ๆตัวเลยนะคะก็จะมีตัวดินสอเบสใช้เป็นตัวดินสอไม้นะคะเพราะว่าขี้เกียจหยิบดินสอกดออกจากกระเป๋าดินสออันนี้เป็นตรรกะที่ง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็จะเป็นตัวยางลบนะยางลบดินสอยางลบแล้วก็จะมีสีนะคะสีตัวนี้เนี่ยใช้อะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้เหมือนพี่เบสนะคะที่พี่เบสใช้เป็น marker ทำไมถึงใช้ marker เพราะว่าง่ายๆคือไม่ค่อยชอบสีไม้ตัวนี้เนี่ยจะเกลี่ยได้สวยและสีสดกว่านะคะแล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวปากกาตัดเส้นนะหลังจากที่เราร่างด้วยดินสอแล้วเนี่ยเราจะใช้ปากกาตัดเส้นก่อนจะไปลงสีนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะถ้าพร้อมแล้วเราไปทำ Mind Mapping กันเลยค่ะ ขั้นแรกนะคะเตรียมกระดาษ A4 หรือกระดาษอะไรก็ตามนะคะที่เรามีก่อนนะก็ของพี่เบนเนี่ยเตรียมเป็นกระดาษ A4 แล้วกันนะคะก็จะหยิบมาก่อน1แผ่นเดี๋ยวพอลงสีค่อยแบบว่าเอาอะไรมาซ้อนๆนะคะเพราะว่าตัว marker ที่ใช้เนี่ยมันจะเหมือนกับทะลุไปข้างหลังนะ ทีนี้เนี่ยหัวข้อเนี่ยเบสจะเอาหัวข้อที่ง่ายมากๆมาก่อนละกันเพราะว่าตัวเนื้อหาเนี่ยแต่ละคนจะไม่เหมือนกันนะคะเบสจะเอาตัวเนื้อหาน้อยที่สุดเท่าที่จะน้อยได้เพราะว่าเบสจะเน้นในส่วนของการตกแต่งและการวาดภาพประกอบ Mind Map เป็นซะส่วนใหญ่นะคะก็เนื้อหาที่เบสจะเลือกมาเนี่ยก็จะเป็นเนื้อหาในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ที่เบสเรียนอยู่ตอนนี้ก็ basic มากๆเลยก็จะเป็น แต่ละบับของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะคะก็อย่างแรกเลยก็อาจจะเขียนชื่อไปก่อนหรือว่าจะวาดภาพก่อนก็ได้สำหรับเบสนะคะเบสก็จะเขียนเป็นชื่อเนื้อหาก่อนละกันค่ะ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของหัวเรื่องตรงกลางนะคะก็เปลี่ยนผันไปตามการที่อาจารย์สั่งหัวข้อของแต่ละคนละกันนะทีนี้เนี่ยเมื่อเป็นคอนเซปต์ Sanrio แล้วเนี่ยเบสรู้สึกว่าตรงกลางเนี่ยเบสอยากจะทำอะไรที่มันหวานๆนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เบสคิดได้ในตอนนี้เลยก็จะเป็นตัวลักษณะของกระเช้าบอลลูนค่ะ นี่นะคะก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ เป็นคนวาดรูปไม่ค่อยเก่งก็จินตนาการเอานะคะ เอามาจากการเพ้นผนังบ้างหรือว่าการลอกลายบ้างนะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นส่วนล่างตัวกระเช้าบอลลูนนะคะ ทีนี้เนี่ยเราจะนึกถึงหัวข้อว่าแบ่งเป็นกี่หัวข้อนะคะ ที่เบสคิดได้เนี่ยก็จะเป็น 6 หัวข้อด้วยกัน เพราะว่ามี 6 บับนะคะ ก็จะดึง character ของ Sanrio มาทั้งหมด 6 ตัว แต่ถ้าสมมติว่าน้องๆชอบตัวไหนเป็นพิเศษจะเอาตัวนั้นตัวเดียวก็ได้ อันนี้จะไม่ว่ากันนะคะ แต่ว่าในนี้เนี่ยจะมาทำด้วยความหลากหลายก่อนละกันนะ ก็6 character ก็จะเอา character เด่นๆเลยนะคะ ก็จะมีอะไรบ้างอะ Hello Kitty My Melody Little Twin Star นะคะ Cinnamon Pom Pom แล้วก็ Good Day โอเค 6 character เด่นพอดีเลยนะคะ ทีนี้เนี่ยพอเรานึก character ออกปุ๊บเนี่ยเราก็ไล่เลยว่าจะเอาแบบไหนจะเอาหัวข้อไหนเป็นตัว character ไหนสำหรับพี่เบสแล้วเนี่ย ไล่ลำดับเลยแล้วกันจะได้ไม่มึนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ แบ่งสัดส่วนกระดาษให้เป็น 6 ส่วนก่อนก็จะพอดีนะคะ 1 2 เนาะ 1 2 3 4 5 6ในส่วนของหัวท้ายตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยอยากจะไปยุ่งกับมันเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าตัวนี้ก็กินพื้นที่ไปแล้วก็เป็น 6 ตัวแบบลอยๆอยู่แล้วกันนะคะ ตัวแรกที่เบสเลือกเป็นหัวข้อที่ชื่อว่าหลักทั่วไปนะคะ เบสก็จะเขียนคำว่าหลักทั่วไปเลยนะ อันนี้ก็เขียนธรรมดาก็พอนะคะ เพราะว่ามันเป็นหัวข้อแล้วเนาะ จากนั้นนะคะสิ่งที่เบสจะตกแต่งก็คือเราจะทำเป็นตัว Hello Kitty เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย <laughs> ด้วย skill การวาดรูปทำยังไงดีก็จะพยายามละกันนะคะ จะเห็นเป็น character ของ Sanrio ทั้ง 6 ตัวนะคะคร่าวๆแบบนี้ ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเบสจะพาทุกคนไปตัดเส้นแล้วก็ลงสีค่ะ สำหรับปากกาตัดเส้นเบสใช้เป็นตัว Pigma นะคะ เพราะว่าทำไมถึงใช้ Pigma เนื่องจากว่าสีที่เบสใช้ระบายเนี่ยมันเป็น marker เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าใช้ปากกาตัดเส้นอื่นๆเนี่ยที่ไม่ใช่เป็น permanent หรือว่าเป็นพวกแบบกันน้ำเนี่ยจะทำให้ตัวปากกาตัดเส้นละลายค่ะ จริงๆเบสลืมไปนะคะว่าในส่วนของตัวอักษรตรงนี้เนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดเส้นมันแล้วก็รวมถึงหน้าด้วยนะคะ แต่เบสเผลอทำตรงคิตตี้ไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาลงสีเนี่ยมันจะแบบว่าไปลากตัวปากกาตัดเส้นของเรานะคะทำให้มันอาจจะเละได้ ทีนี้เนี่ยแต่ว่าไม่เป็นไรตัวคิตตี้เนี่ยอาจจะระบายเว้นนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปลงสีกันนะคะ ก่อนจะลงสีเดี๋ยวเอายางลบเนี่ยลบรอยดินสอก่อนละกันเนาะ การลงสีนะคะ ถ้าน้องๆลงด้วยตัว marker แบบพี่เบสนะ ไม่ว่าจะเป็น Copic ตัวทัชอะไรพวกนี้เนี่ย อย่าลืมหากระดาษนะคะ กระดาษมารอง ทีนี้เนี่ยเหมือนนี่จะมีตัวกระดาษรองนะคะ ก็ลองไป อันนี้คือเป็นกระดาษที่รองสำหรับเวลาลง Copic อยู่แล้วนะคะ หรือว่าจะ เพื่อความมั่นใจว่าจะไม่ทะลุแน่นอนก็สัก2ชั้นก็ได้นะคะ ก็หามาลองก่อนที่เราจะลงสีนะ พอรองด้วยกระดาษเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จัดการลงสีเลยค่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยน้องๆจะลากเส้นมาก็ได้หรือจะไม่ลากก็ได้นะคะ ถ้าลากก็จะเป็นประมาณนี้เนาะสมมติว่าลากเส้นนะคะ ก็ เอาตัวเมจิกหรืออะไรก็ได้นะคะ ลากมา อาจจะแบบ เล่นเป็นแบบคลื่นหรือว่าอะไรก็ได้นะคะ ก็ทำตามสไตล์ของตัวเองเลยนะ นี้นะ สีเขียวบ้างนะคะ แล้วก็ลองสีม่วงบ้างดีกว่า ก็พลิ้วๆหน่อยนะคะ จะได้แบบมีเขาเรียกว่าอะไรอะ เหมือนเป็นไดนามิกอะสวยๆนะ นี่นะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายกุเดทามะก็เอาเป็น สีแดงแล้วกันนะ ร้อนแรงดีนะคะ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ Mind Mapping Sanrio นะคะ อันนี้ทำให้ดูคร่าวๆ ไม่ได้ใส่เนื้อหาลงไปเยอะแยะนะคะ เพราะว่าจะทำเป็นแพทเทิร์นคล้ายๆแบบนี้ ถ้าหากว่ามีเนื้อหาเพิ่มเติมเนี่ย อาจจะเอาตัวนี้มาชิดหน่อย แล้วก็เอาส่วนเนื้อหาในโยงแยกออกไปก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า ดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ